อร่อย ทำไมสมัยเรียนฉันไม่กินเมนูนี้วะ ชิ้นที่4แล้ว อร่อยมากอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีนจัดนะจ๊ะวันนี้มาแบบย้อนแสงนิดหน่อย <laughs> วันนี้นะคะ ชมอยู่ที่ย่านบางรักค่ะ หรือว่าเป็นย่านถิ่นเก่าของม.ศิลปากรที่ชมเคยเรียนมานั่นเอง ชมมาเรียนอยู่ที่เนี่ยปีหนึ่งใช่ป่ะ มันมีของอร่อยเยอะมาก คือไม่ได้มาตั้งแต่ตอนปี 3 แล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้ไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรอร่อยอร่อยแถวนี้กินบ้าง คือมันมีร้านอาหารจีนเยอะมากเว้ยทุกคน ร้านแรกที่เราจะไปนะคะ ชื่อว่าร้านนิวเฮงกี คือเป็นร้านประจำที่มากินบ่อยมาก เขาจะจำฉันได้หรือเปล่า ไหนโชว์ skill การพูดจีนหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่เอาอ่ะอาย
<laughs> สมัยหนูเรียนบางรักอะคือหนูเดินมาปุ๊บเฮียสั่งข้าวให้เลย
อ่าใช่
มันขนาดนั้นเลย แต่ว่าตอนนี้เฮียจำฉันไม่ได้แล้ว ตอนนี้คือกำลังรื้อฟื้นความทรงจำอยู่
กำลังลื้ออยู่ลื้ออยู่
<laughs> รื้อไปรุ่นไหนแล้วก็ไม่รู้บอกว่าจบมา8-9 ปีฉันเพิ่งจบ2 ปี
เขามีแฟนยัง นายจะรอจากการ์ด
อยากแจก
อ่าเดี๋ยวรอได้
แต่ไม่ แจกเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา เออเออ
แจกแน่นอน เราจะมาลองเมนูแรกนะคะ ขนมจีบนั่นเอง ซึ่งเฮียบอกว่าพิเศษมากๆเขารวมหมูไก่กุ้งมาด้วยกัน อร่อย ทำไมสมัยเรียนฉันไม่กินเมนูนี้วะ เนื้อในก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันน่าทานมากเลย อุ้ย เนื้อละลาย เนื้อนุ่มมาก อร่อยมาก เมนูโปรดนะคะ ที่ชมมาทานบ่อยๆ นี่ อันนี้เป็น ข้าวหมูผัดพริกเผา อันนี้คือหมูนะคะกับผักบุ้ง รสชาติในตำนาน ไม่เปลี่ยนแปลงเต้าหู้เสฉวนที่เนี่ยใช้เต้าหู้ไข่ รสชาติถูกปากคนไทย แต่ชอบขนมจีบสุดเลยอะ ฝากร้านหน่อย
อ่ะเขาว่างๆไว้มาได้นะครับ
อยู่ตรงไหนนะคะร้านนี้
ตรงข้ามคอนโดเดอะรูมโครงการ30
โอเคแล้วเหมือนพ่อลูกเหมือนกันเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูมาใหม่ห้ามลืมหนูนะ
<laughs> ขอบคุณครับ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 
เย้ เรียบร้อยกับร้านแรกเราจะไปที่ร้านที่2แล้ว <laughs> นี่คือสภาพคนอิ่มแล้วนี่คือหอชมสมัยเรียนบางรักซอยนี้เลยใกล้มอมากๆหอฉันเอง เสน่ห์ของบางรักอะมันดูเป็นเมืองเก่าเนาะแต่ว่ามันก็มีความ modern ความจีนๆอะไรหลายๆอย่างเนี่ยรวมเข้าด้วยกัน แล้วความเลิศของมันคืออะไรคะ10 นาทีถึงสยาม 10 นาทีถึงเยาวราช สุดปังมาก ร้านต่อมาที่เราจะมากันนะคะ เป็นร้านน้ำแบบคล้ายๆน้ำสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ popular ในย่านบางรักเหมือนกัน แต่ก่อนชมอะเคยกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมาก แต่ว่าวันนี้มากับเพื่อน เพื่อนสมบอกว่ามันขมมาก ซึ่งฉันไม่รู้ว่าเพื่อนไปกินอะไรมาทำไมมันถึงขม ขมจริงไหมฉันจะกินมันทุกน้ำเลย น้ำขมนี่มันขมมากไหมอะคะ ไม่เคยกินน้ำขมเวอร์มากเลยขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อฉันไม่เคยกินน้ำวันนี้ฉันเคยกินแต่อันนู้นแบบหวานๆ
มีอะไรลดขมได้บ้าง
หนูเอารากบัวดีกว่าค่ะ อุ้ยอร่อยมาก อันนี้สดชื่นแล้วทำไมไม่ดูดหลอดวะ <laughs> อุ๊ยอยากกินหล่อฮังก๊วยอีกแก้วขออีก10 บาทหนึ่ง <laughs> เอาหล่อฮังก๊วยอีกแก้วก็ได้ค่ะ อันนี้เข้มมากเลยค่ะ คุณพี่ไม่เตือนกันเลย <laughs> เข้มขนาดนี้ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสงสัยนะคะว่าถ้ามันกิน2แก้วพร้อมกันจะเกิดอะไรขึ้น จริงๆน่าจะกินพร้อมกันกับน้ำขมเนาะ
อืมใช่
อันนี้หวานกว่า อันนี้หวานน้อยกว่า อันนี้คือจับเลี้ยงกับหล่อฮังก๊วย อยากรู้อะ เฮ้ย อร่อยว่ะ
เอา อร่อยเฉย
เฮ้ยอร่อยเฉยงงอะเป็นสูตรที่แบบถ้าใครมาบางรักก็ต้องสั่งนะคะ กินด้วยกันแบบนี้ ถึงจะดูแปลกแต่อร่อย <laughs> ตอนนี้นะคะ ชมเดินมาถึงตลาดน้อยแล้ว อาจารย์ก็ชอบพามาทำกิจกรรมที่เนี่ย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นย่านชุมชน มีกลิ่นอายความเป็นจีนอยู่เหมือนกัน เพื่อนกำลังจะพาไปเป็นร้านลับมาก ลับถึงขนาดที่ต้องแลกบัตรเข้าไปทาน นี่คือทางไปร้านลับนะคะ โอ๊ย สภาพฉัน หมดอายุ อุ้ย ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ละมั้ง นี่
อ๋อ
รอคนจากร้านอาหารแล้วลงมารับเรา ซึ่งจริงๆต้องโทรจองก่อนวันนี้เพื่อนเข้ามาเลยจ้ะ จีนจริงขนาดซีรีส์ที่เปิดในร้านได้เป็นภาษาจีนเลยอะร้านลับจีนมีโต๊ะแค่2โต๊ะเองในร้านอะ อันนี้เป็นบรรยากาศมันแบบ original แล้วก็ลับมากจริงใครจะไปรู้ว่าต้องเดินเข้ามาในนี้ใช่ป่ะแล้วก็เดินมาแลกบัตรข้างในอีกแล้วต้องกดกิ่งเจ้าของร้านอะลงมารับเราข้างล่าง ตอนนี้รอข้าวมาประมาณ 45 นาทีแล้ว ไม่ยอมโทรจองใครจะมาก็แนะนำให้โทรจองนะคะเราผิดพลาดเองมาแบบปุบปับ กระเทียม กุ้งกระเทียมหอมมาก ค่อนข้างเหมือนแม่ทำเลยอะ ปลาสามรสค่ะ คือแบบไม่เหมือนภาพที่คิดไปเลยอะจะมีหัวหอมแบบนี้ ซอสแปลกมากเพราะเป็นสีชมพูอะ มันเปรี้ยวๆอะ
เปรี้ยวใช่
มันเปรี้ยวๆอะ รสชาติแปลกดี ที่เคยกินปลาสามรสในรูปแบบนี้มาก่อน รวมกันแล้วไม่แย่ เมนูดูปกติใช่ปะแต่ว่าอาหารที่แบบทำออกมาแล้วอะมันแบบมีความ special ร้านต่อมาที่เราจะมากันนะคะ ก็คือร้านเกี๊ยวใน River City เห็นหลายๆคนมารีวิวกันเยอะมาก ฉันก็ไม่เคยมา นี่คือครั้งแรกนะคะกับร้านนี้ ติ๊งๆแต่ความเก๋ของเขาก็คือเกี๊ยวเขามีหลายรสมากๆ ดั้งเดิม เกี๊ยวสามก๊กเซต5อย่างหม่าล่าอ๋อเห็ดอ่านผิด แกงฮังเล แกงฮังเลคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ที่รู้คือ
<laughs> มีหวังเราจีไว้ทุกคน แต่วันนี้ต้องเป็นเบาหวานตายแน่เลยวันนี้กินแต่น้ำหวาน ระหว่างที่เรากำลังรอเกี๊ยวนะคะ ตามสไตล์คนผอมๆอย่างเราก็จะต้องมาสั่งเฟรนช์ฟรายไว้ก่อน <laughs> เฟรนช์ฟรายเจ้านี้คือกินตั้งแต่ปี 3 เวลาเรียนจัดไฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นงานกลุ่มที่มันจะมีเพื่อนที่ทำได้อยู่ เราก็จะเป็น sec แบบ support เพื่อนจะอาสาแบบใครเอาเฟรนช์ฟรายอะไรบ้างก็จะลงมาซื้อเฟรนช์ฟรายให้ ว้าชิมดูดีกว่าว่ารสชาติจะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าเฮ้ยดูดิ อร่อยเหมือนเดิมให้ดูความจุยซี่ของแบบ น้ำมัน
อืม
มันแบบ ฮะ ซึ่งความพิเศษของเฟรนช์ฟรายเจ้านี้ที่มันเลิศมากๆนะคะคือเขาฝานมันฝรั่งเองแล้วชิ้นมันจะอวบกว่าร้านอื่นคือมันไม่ได้เป็นเฟรนช์ฟรายที่แบบซื้อเป็นแพ็คมาแล้วก็มาทอดขายอะไรอย่างเงี้ยคือธีมอาหารจีนนิดนึงแต่ให้อภัยกันหน่อยเพราะร้านนี้อร่อยมาก อุ้ยมันใหญ่ใหญ่เท่าหน้าซะเลยใหญ่เท่าดวงตา ชิ้นที่4แล้ว อร่อยมากอ่ะ อร่อยจะร้องไห้อยากกำลังบังลักเมื่อวานอ่ะอยู่ดีก็รู้สึก down อ่ะรู้สึกว่าแบบหมดกำลังใจหมดไฟในการทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่วันนี้มันได้มากิน <laughs> ได้มาเดินถิ่นเก่าที่เราเคยอยู่แถวบางรักได้มาหาอะไรที่เราเคยมีความสุขกับมันได้ enjoy กับมันมัน heal เรามากๆเลย อีกแล้วทุกคนฉันได้กินมันอีกแล้วหวังเลยดีมาเป็นสปอนเซอร์ได้แล้วนะจ๊ะมาได้แล้วกินทุกคลิปเลย อันนี้ original ตัวแรกเจียวจื้อหรือว่าเกี๊ยวนั่นเองไป
ร้อนปะ
ไม่เลวร้าย นี่ว่าแอบจืดไปหน่อยแต่ไม่แย่นะเพราะว่าแป้งเขานุ่มมากไส้เห็ดไส้ผักอย่างเดียว ก็หลังกันเลยมันไม่กลิ่น เห็ดตีขึ้นมาที่จีนก็ยังไม่มีรสหม่าล่าเลยแต่ว่าที่ไทยมีรสหม่าล่าเว้ยอุ้ยในกล้องน่ากินมาก เผ็ดมากเผ็ดมาก เผ็ดมากเลยสำหรับฉันคือเผ็ดมาก เผ็ดฮังเลหน้าตาเป็นไงฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่นี้คือมาอยู่ในเวอร์ชั่นของเกี๊ยว
ไปทีนะหกแค่นี้
เลอะมือ อันนี้ ไม่รู้อ่ะไม่เคยกินแกงฮังเลอ่ะเลยไม่รู้อธิบายยังไงดี ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะกินแบบ ทะลุประมาณล้านแคลแล้ววันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะสวย ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากให้ไปกินย่านไหนหรือว่าให้ไปทำคลิปคอนเทนต์ใดๆอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะรับชมรับฟังเสมอจ้าแล้วก็วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายเผ็ดมาก กระเพาะของคาวของหวานมันคนละเรื่องกันนะคะทุกคน มันคือเรื่องจริง